สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและกา เอฟ ซี ที่คิดฮอดคิดถึงครับท่านผู้ชมมื้อนี้ หมอลำเทิงมีโอกาสได้มาวัดโนนคูนกันอีกแล้วหนึ่งรอบนะครับก่อนที่ไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด subscribe ให้ครับ ช่องหมอลำเทิงด้วยนะครับอย่าลืมกด ไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ มื้อนี้พาท่านผู้ชมยัง รอบบริเวณรอบนอกเบิ่งอีกจักรอบหนึ่งเนาะ พาท่านผู้ชมเดินดู อีกสักหนึ่งรอบนะครับเป็นคลิปต่อไปนะครับมื้อนี้ก็ ถือโอกาส ถือโอกาสนำพาความสุขนะครับมาให้ท่านผู้ชมจนฮอด บ้านฮอดซองเนาะ ท่านผู้ชม มีโอกาสได้มาทาง วัดโนนคูนก็มาเบิ่งด้วยตาเจ้าของเองที่เห็นแบบความงามของมันสิเป็นลักษณะใดมาเบิ่งด้วยตัวเองโลดนะครับ ท่านผู้ชมดูคลิปแล้วมาง่ายๆเลยท่านผู้ชมมาง่ายๆขี่รถแล่นปื๊ดเข้ามาจอดในวัดได้เลยนะครับ ทางนี้เพิ่นสิเป็นบาทร้อยแปดนะครับ จะเป็นบาทร้อยแปด บาทร้อยแปดก็คือบาทร้อยแปดหน่วยนี่แหละนะครับ เท่ากับใช้หน่วยละบาทหน่วยละบาทหน่วยละบาทหนึ่งร้อยแปดบาทหรือท่านผู้ชมมีเงินอยู่ยี่สิบบาทจังซี่ เฮาก็เอาไปแลกเหรียญนำเพิ่นก็ได้ร้อยแปดเหรียญจังซี่นะบ่แม่นให้แลกเมื่อได้แลกมาใส่บาทเนาะ เฮาก็แลกมาใส่บาทอีกฝ่ายทางโน้นก็จะเป็น ดอกไม้นะครับก็จะเป็นดอกไม้สวยๆเป็นดอกไม้งามนะครับให้ท่านผู้ชมได้มา ถ่ายรูปมันก็มีหลายคู่หลายคนที่มาเพิ่นสะออนนำดอกไม้หลายเพิ่นก็มาถ่ายรูป หลาย มีมีหลายๆคนนะครับที่เพิ่นมาเที่ยวด้วยความ สนุกสนานด้วยความ บอกง่ายๆว่าใจอยากมานี่ล่ะนะครับอยากมาเบิ่งอยากมาชมอยากมาเบิ่งว่ามันงามปานใดมันเป็นตาเบิ่งส่ำใดจังซี่นะนะครับก็เลยถือโอกาส ให้เขามาผู้ลางคนอยากมาอยู่แต่ว่าบ่ฮู้จักหม่องสิมาว่าอยากเบิ่งอยากเบิ่งอยู่แต่ว่าบ่จักหม่องสิไปว่าซั่นแหม บ่ยากเด้อท่านผู้ชม มาตามถนนสายสองสี่นะครับสองสี่ อ่าถนนจากเดชอุดมสิไปอ่าสิไปกันทะลักนะครับ อยู่บ้านปากทางเพิ่นก็สิเป็นหมู่บ้านเขาเอิ้นว่าบ้านเพกเนาะ สิไปบ้านเพกนะครับคันแม่นมาจากทางอำเภอกันทะลักนี่ก็ อ่า ฮอดบ้านเพกก็เลี้ยวขวาคันมาจากทางเดชอุดมฮอดบ้านเพกก็เลี้ยวซ้ายเข้ามา มาฮอดว่างกลางบ้านเพิ่นเพิ่นก็สิมีป้ายบอกว่าอ่าแยกไปวัดโนนคูนน้อยจังซี่นะนะครับ เพิ่นก็สิบอกว่าไปแยกวัดบ้านโนนคูนน้อยแล่นเข้ามาก็สินำป้ายมันตลอดนะครับเพิ่นสิเขียนป้ายบอกทางน้ำน้ำแยกน้ำโค้งจังซี่นะนะครับ เฮาก็พยายามเฮาก็พยายามเบิ่งป้าย อ่ามาดูป้ายมาดูป้ายเวลาจะมีทางแยกนะครับจะเป็นทางแยกจะเป็นทางโค้ง นะครับเฮาก็ มาฮอดโค้งฮอดแยกนะครับ
มาแต่ทางใดน้อยเนาะ เอฟ ซี เนาะ
อ่าก็ มาสบายสบายบ่มีหลงนะครับ
สบายดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับมาแต่ทางใดเนาะครับนี่เนาะ
ครับสวัสดีครับ มาจากเดชอุดมครับผมหมอลำเทิงเด้อ
ผมก็มาแต่ อำเภอน้ำยืนครับ
ครับผมครับผมขอบคุณขอบคุณมากมากนะครับ
ที่พ่อใหญ่ ชแนลพ่อใหญ่ยินนะครับ
ครับผม
พาลูกพาหลานเขามาเบิ่ง
ครับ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 
มาดูมาชมโอ้ยสวยงามครับเนาะ
ครับผม
ช่องใดเนาะนี่เนาะ
ช่องหมอลำเทิงครับหมอลำเทิง
ครับครับชื่อได้ครับ จำได้ พ่อใหญ่ยินดีใจครับ
ครับวันนี้ก็ถือโอกาสถือโอกาสนำพาท่านผู้ชมมาเบิ่งไส้ใหญ่ท่านผู้ชม
เอ่อหลวงพี่โยฉันเพลไปเด้อหลวงพี่โยฉันเพลแล้วจะมาแทนอาจารย์
มาเบิ่งไส้ใหญ่เนาะ อ่ามาดูมาดู
ฉันเพลเลย สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์
ไส้ใหญ่บ่แม่นใหญ่ธรรมดาเด้คนเข้าไปอยู่ในหันได้อยู่ประมาณสิบคนพุ่นเด้ท่านผู้ชม
เสนียดจันไรวิวัฒเยสัพพะทนังสัพพะลาภังภวันตุเตรักขันตุสุรักขันตุเทวดา
ล่องข้านเข้าไปเบิ่งจ้ะนะครับ เห็นว่าไส้ ถ้าเป็นบ้าน ถ้าเป็นทางอุบลราชธานีหรือเพิ่นสิเอิ้นว่าไส้
เทวดาคุ้มครองเงินไหลทองทองไหลมา
นะครับเป็นไส้ไส้ใส่ป่า
พุทธลังนันทมาเสแห่โพแห่ตาธรรมาค้าขาย
แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นบ่ได้เอามาใส่ป่าเด้ท่านผู้ชม ไส้ตัวนี้มื้อนี้เอามาสำหรับใส่
ธุรกิจการงานคล่องมือให้ได้เงินหงายมือให้ได้เงินทุกวันทุกค่ำทุกคืนเทิน
ปัจจัย คันผู้ใดมีปัจจัยต้องการอยากเอามาใส่ก็เอามาใส่ได้นะครับไม่ใส่
สาธุ
วัดรอบแล้วนี่ผมก็คิดว่าก็สิประมาณสองร้อยนะครับสองร้อย
ได้สิบสองล้านแล้วเนาะ
สองร้อยกว่าเส้นนี่แหละ
เอามา
สองร้อยไปหาสองร้อยห้าสิบพุ่นบ่จัก แต่ว่าคันแม่นคนเข้าไปอยู่ในหันน่ะบ่อัดเข้าไปนี่โว้ย สิได้เป็นยี่สิบคนพุ่นแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตดูเบิ่งทางปากมันเนี่ยเพิ่นเฮ็ดง่าใส่บ่ทางปาก โอ้ทางปากง่าหักเบิดแล้วท่านผู้ชมนะครับ ง่าขาดเบิดล่ะ คือว่าเฮ็ดคล้ายๆกับง่าของนะท่านผู้ชม มันก็คล้ายๆคล้ายๆเป็นง่าของเนาะแต่ว่า บาดนี้อันนี้ก็เป็นคล้ายๆกับง่าใส่ป่านะครับ อ่าคันเป็นสมมุติว่าเป็นไส้ใส่เฮานี่ก็สิเป็นเป็นไส้แบบ อ่าแบบไส้ป่านะครับเป็นง่าแบบไส้ป่าเลยนะครับ แต่ว่าผมอยากให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอยู่วัดบ้านคุณโน่นคูนน้อยนี่มีหลายๆอย่างเลยท่านผู้ชมมีหลายๆอย่างที่อยากให้ท่านผู้ชมได้เข้ามาดูนะครับ หลายอย่างหลายแนวที่ที่เฮา เฮาบ่สามารถที่ นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ก็มีบางอย่างนะครับ แล้วก็ยังมีองค์พญานาคสีดำตัวใหญ่เลยเด้นะครับพี่น้อง เอ่ออยู่ใกล้อยู่ไกลต้องการอยากมาเบิ่งแวะเข้ามาได้เลยนะครับเข้ามาดูได้เลยเข้ามาเบิ่งกับตาเจ้าของนี่แหละมันจังชัดเจนนะครับ เอ่อไปฟังผู้อื่นเว้ามันบ่ซ้อนตาเห็นนะท่านผู้ชม นะครับมาเบิ่ง มาเบิ่งด้วยตาเจ้าของเองเจ้าของมาเบิ่งเองมาสัมผัสเองนี่โอ้ยจังแม่นมันสิ คักนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยผม เอ่อในคลิปนี้อาจจะ อาจจะ บ่ได้เห็นองค์พญานาคเดี๋ยวจังค่อยไปเบิ่งเอ่อคลิปหน้าเนาะ
สำหรับพี่น้องอยากมาบวงสรวงพญานาค
อ่าสำหรับคลิปนี้ผมก็คิดว่า
ทำพิธีเปิดเปิดเมรุแต่วันที่ยี่สิบตุลาเด้อ
อยากให้ท่านผู้ชมได้หาเบิ่ง ความสวยงามของดอกไม้จังซี่นะ ความสวยงามของดอกไม้
วันอาทิตย์
เพราะว่าดอกไม้นี่เพิ่นประดับ
ที่ยี่สิบตุลาพี่น้องเฮา
ก็คือจังซี่ล่ะนะครับนี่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 
สวด
ยามกลางคืนนี่สิเป็นแสง นะครับเพราะว่าเพิ่นใส่หลอดไฟเด้ นี่ซุ่มนี่ มันจะมีสีขาวสีแดงสีเขียวสีเหลืองโอ้ยมีทุกสีคือกันนะครับอันนี้ ใส่หลอดไฟไว้ด้วยนะครับยามกลางคืนมันก็สิมี มีไฟเป็นแสงลงมานะครับมีแสงไฟอยู่ในนี่เดี๋ยวผมสิเปิดให้เบิ่งเด้อ โอ้ยส่องส่องบ่เห็นท่านผู้ชมมันสิมีหลอดไฟนะครับมีหลอดไฟในหันยามคืนเพิ่นเปิดไฟมันก็สิไปตามสีมันนั่นแหละตัวใดสีแดงมันก็สิไปเป็นสีแดง ตัวใดสีเขียวมันก็สิไฟไปเป็นสีเขียวตัวใดสีขาวมันก็ไฟมันก็สิไปสีขาวนะครับ ดูดู ประดับประดาด้วยความสวยงามอันนี้คือกันบัดที่นี้ อ่านี่สิเป็นทา ทาบ้านผมเพิ่นเดินใยแมงมุมนะครับ ใยแมงมุมนี่คือถ้าเป็นงานสมโภช ถ้าเป็นงานสมโภชนี่เพิ่นสิประดับประดา เพิ่นสิประดับประดาไป ครับประดับประดาไปอยู่งานสมโภชเพิ่นสิเฮ็ดเป็นช่องสี่เหลี่ยมเนาะ แต่ว่าบัดที่นี่อยู่งานแนวนี้นี่เพิ่นสิมาเฮ็ดเป็น เป็นไม้มีหนึ่งไม้สองไม้สามไม้สี่ไม้เพิ่นสิเฮ็ดไม้อยู่สี่อัน ให้มันคุยกันนะท่านผู้ชม ไม้สี่อันนี่เพิ่นสิเฮ็ดให้มันคุยกันสี่อันมันก็สิเป็นแปดทิศบัดนี้นี่ เมื่อเมื่อทักไปแล้วบัดนี้เพิ่นก็สิผูกกลางมัน ผูกกลางมันให้มันคล้ายๆกับเป็นรูปดาว สวยงามเลยท่านผู้ชมนะครับ นี่ผมสิพยายามให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเบิ่งของแปลกๆนะครับของบางอย่าง พี่น้องบ้านพี่น้องอาจสิบ่มีแต่ว่าบางอย่างก็ ก็มีเนาะแต่ว่าบางที่เขาก็บ่ได้เอาเขามา อ่าไว้ทางหน้าเขาก็เลยบ่ค่อยฮู้เนาะแต่ว่าบัดที่นี่ เอ่อลักษณะที่เพิ่นเฮ็ดมานั่น เฮาก็ฮู้แน่บ่ฮู้แน่จังซั่นนะเอาบัดที่นี่พาท่านผู้ชมมาเบิ่งอันนี้ มาเบิ่งดอกไม้ มาดูดอกไม้ เว้าว่าสิว่าเว้าเนาะดอกไม้นี่คันแม่นไปซื้อใส่รถมานี่ก็สิประมาณ สี่ห้ารถสิบล้อพุ่นแล้ว เอามาประดับประดาอยู่นี่ลงทุนบ่น้อยบาทเด้ท่านผู้ชม ที่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาความสวยงามแบบนี้นะครับ แต่ว่าคันท่านผู้ชมอยากเบิ่งคักๆอีหลีอีหลอนี่ให้มาด้วยตัวเจ้าของเองมาด้วยตัวท่านเองเลยนะครับ มาดูด้วยตัวของท่านเองท่านจะเห็นแบบอีหลีอีหลอนะครับ จะได้ดูแบบ จริงๆจังๆเนาะ เบื้องผ่านคลิปเนี่ยมันก็สิเห็นว่าว่าแบบแบบเห็นบางจุดบางอย่างบางหม่องผมกับ บางจุดบางที่ผมก็ไม่สามารถที่จะเดินเข้าไปถ่ายทำได้นะนะบางที่ก็ ก็ไปถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันอยู่ลางเทื่อมันก็ย่างไปบ่ฮอดจังซี่นะคันท่านมาเบิ่งด้วยตัวของท่านเองท่านสิได้ ท่านสิได้เบิ่งท่านสิได้เห็นนะครับ สิได้เห็นด้วย ตัวของท่านแล้วก็จะเห็นแบบ แบบจริงๆจังๆนะนะนะครับแต่ว่ามื้อนี้ก็ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งคลิปซ้ำนี้ก่อนเนาะเอาไว้คลิปหน้าจังค่อยพ้อกันเนาะสำหรับมื้อนี้ให้ท่านผู้ชมอยู่ดีมีแห้งเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้ยายอย่าจามนอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนนะครับแบนมือไปให้ได้แก้วข้าล้าน ออกจากบ้านก็ให้มีผู้เบิ่งผู้แย่ง สุขกายสบายใจครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่องหมอลำเทิ่งนำในเรื่องสวัสดีครับ